ปู่มาเลาะได้แล้ว โอ้ หลวงปู่มาดูแล้วตรวจงานแล้ววันนี้ เสร็จ ช่างเข้ามาเทปูนเสร็จสิ้น ไปแล้ว จะคันมานี่ปู่จะคัน จะคันละ จะคันปู่มานี่ สามสิบหกมิเตอร์สามสิบหกมิเตอร์ หกเที่ยววันนี้ หกคันรถ หลวงปู่ ไปเลาะบ้านปู่เสร็จสิ้นแล้ว เสร็จสิ้นเสร็จสิ้น อ่าหลวงปู่เลาะแล้วเลาะแล้วทำที่พักให้ ตรงนี้เพิ่มเติมออกมาอีก สามร้อยตารางเมตร วันนี้ก็เทไปแล้วสามสิบหกคิว ลูกบาศก์เมตร หกเที่ยว หมดไปแล้วหกหมื่นเจ็ดพันบาท ค่าปูนวันนี้ นะหลวงปู่ฝนหยุดตกหลวงปู่ก็ได้ออกมา ไปทีนี้ เลาะไปเรื่อยๆนะ อย่าไปลงขี้โคลนนะหลวงปู่นะไม่ล้างล้อให้เลย ไปขึ้นศาลาทีนี้ขึ้นศาลา เดี๋ยวจะสวดมนต์แล้ว ค่อยๆไปนะแม่ลงขี้เลนนะ ไปไปไป ค่อยๆไปเด้อ ขึ้นศาลาเด้อ ลงเบาๆ อ่า ไปทีนี้ ตรงนี้เทเสร็จแล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็ขึ้นโครงมุงหลังคาแล้ว ก็ยังเหลือด้านหน้า อีกสามหลัง กำลังเทลีน วางฟุตติ้งวางเสาอยู่ ตรงนั้น หลวงพ่อก็จะมองไป เอาแมคโครขุดหลุมให้เสร็จแล้วมั้งเอามาจอดแล้ว ก็จะทำที่พักไว้ให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้พัก เพราะว่าหลังนี้รองรับไม่พอเมื่อกี้ ต่อออกไปอีก สามร้อยตารางเมตรก็น่าจะ เพิ่มเติม แล้วก็ยังเหลือตรงนี้อีกถมที่ไว้ยังไม่แน่น แล้วทำใหม่ ขับไปเรื่อยๆเด้อปู่เด้อ ไปซ่าๆขึ้นศาลาวะนี่เบิ่งเพิ่นสวดมนต์ นะหลวงปู่ไปดูเขาสวดมนต์เด้อ สวดมนต์แรง ตรวจงานไปซ่าขนาดเพิ่นไปตรวจงาน ทางนี้รถปูนเขาเจ้าก็เข้ามา ไปไป ไปเบิ่งทางพี่ปะ ทางนี้อีกสามหลัง กุฏิ รองรับ ที่พัก อ่า อู้เบิดหลายแท้ปู่ หมดเงินหลายแท้วะ เบิดหลาย หันหน้ามานี่เลย โทรศัพท์เครื่องใหม่นี่โอ้โหภาพคมชัดเลย ไม่มีสะดุด โอ้ไม่ต่อเนื่องเลยไม่ต่อเนื่องเลย สัญญาไม่ดี เครื่องนี้มันหลุด อ่า อนุโมทนาบุญ กับคุณโยมไพวัน เกสรบัว จัดซื้อโทรศัพท์มาให้ หลวงพ่อ ดูภาพหลวงพ่อ ใสๆอย่าขับเร็ว วันนี้เปลี่ยนแว่นตาใหม่ด้วยใส่แว่นกลมวันนี้ โอ้โห สดใส สดใสแล้วหลวงปู่ อ่าตรงนี้ก็กำลังขึ้น เสา ตรงนี้เท ลีนแล้ววางเหล็กเสาแล้วเดี๋ยวก็เข้าแบบเสา อีกสามหลังตรงนี้ ข้างๆแล้วก็ต่อออกไป เริ่มต้นค่าปูนวันนี้ก็หมดไปเจ็ดหมื่นแล้วนะหลวงปู่นะค่าเหล็กด้วย ไวเมดหันหน้ามานี่เร็ว ไปขึ้นศาลา ผมชัดป่ะปู่ ไม่ใหญ่วันเรา ซื้อโทรศัพท์อันนี้ให้ ได้ปู่เอ้ยใส่บ่ ขับไปดีๆมันสิตกทางเลย ฝนตกแห้งเลยเนี่ย ครูบาให้เขาฝนตกเลย ค่อยๆไปแล้ว ขวาขวา ปู่ที่ไปใส่บ้าง ปู่คือเป็นตะแพงแท้ใส่แว่นตาตัวนี้ หน้าตาปู่ก็สดชื่นแล้วปู่ อู้แขนก็กล้ามบางไงเลย อ่าดูหลวงปู่จะมีกล้ามแล้วทีนี้ กล้ามเบิ่มเลยแหมเต็มแล้ว อ่าดีป่ะปู่ดีป่ะ กล้ามบางไงหนึ่งพุ่น ไหปลาร้าก็มีเป็นร่องแล้วเริ่มมีเนื้อเต็มแล้ว มีกล้ามแล้วมีกล้ามแล้วหันหน้ามานี่เร็วหลวงพ่อ หันหน้ามาตรงๆแล้ว เออ หันหน้าตรงๆแล้ว อืม ไป แว่นเข้าหน้าเลยใส่แว่นกลมๆใหญ่ๆหน้าตาก็สดใสดีมาเร็วๆเร็วๆ ปากก็ไม่เบี้ยวแล้วหลวงปู่ปากไม่เบี้ยวแล้ว ดูดีเลยวันนี้ดูดี วันนี้หลวงพ่อดูดีคอก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ยุ่งขึ้นหลายแต่วะ ไปไป ต้นยางนี่ปู่ต้นยางนี่เนี่ย ยางนายางนา ต้นยางนา ไอ้นี่เป็นต้นยางนา ปู่ขับไปไวๆนะ ขึ้นศาลาเด้อ ขึ้นไปศาลาเด้อ ปู่จะขึ้นศาลาบ่ ขับดีๆ โอ้ครูบาลงไปหมุดปลูกบัวเองมั้ยเนี่ย มืดเนี่ยฝนก็ตกวะ ฝนมันตกฝนมันตกไปสระมรกตบ่ไปบ่ ปู่ให้ไปบ่ ปู่ให้ไปบ่ เทศให้ครูบาฟังหน่อยเร็ว เทศได้บ่ปู่เทศได้บ่ เทศได้บ่เทศดู ขออำนวยพรดูปู่ ขออำนวยพร สิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ความยังวันนี้ปู่ ความผาสุก ทุกประการ คนเบาๆเว้ย ปู่สดชื่นขนาดนี้นี่ปู่ เห็นปู่ขึ้นนี่เป็นตะแพง ไปล่างล่อใส่บาทนี่ อู้ดินโคลนติดล้อเต็มหมดเลย หลวงพ่อไปทางนี้ยุงเยอะนะ ไปช้าๆนะ ยุงมันไหลไปช้าๆนะ ไป ช้า